คุณกีตาร์รู้ไหมว่าวันแรกที่เอาดอลลาร์ไป peg กับทองตอนที่ประชุม ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยแล้วก็ตั้งระบบการเงินโลกขึ้นมาแรกเนี่ยเขาผูกทองหนึ่งออนซ์เท่ากับสามสิบห้าเหรียญตอนนี้ทองราคาเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
โอ้ยยังยังไม่ได้เริ่มเลยที่คุณว่า de-dollarization กับ Sell America ยังไม่เกิดขึ้นเลย
นี่ยังไม่เกิดเหรอคะ
ยังไม่เกิดเลยถ้าถ้าเกิดนี่มันจะหนักกว่านี้เยอะฮะนี่นี่มันเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองครับ มันจะทวีความรุนแรงขึ้นไปทีละนิดทีละนิดแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับมันจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะอย่างนี้แล้วจะมีแบบ tipping point เราเป็นอย่างนี้ไง ถึงจุดหนึ่งพวกเราทุกคนจะเหมือนกับบอกว่าโอเคดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่แต่ตอนที่บอกว่าไม่ใช่แล้วเราอยากขายเนี่ยมันจะมีคนซื้อเหรอ เวลาประเทศรัฐบาลขาดดุลงบประมาณมากๆแล้วเป็นหนี้เยอะๆแล้วรัฐบาลจะใช้หนี้ไม่ค่อยได้เนี่ยในที่สุดแล้วแบงก์ชาติจะถูกกดดันให้ทำให้เกิดเงินเฟ้อเพราะเงินเฟ้อคือการลดหนี้
ดังนั้นนี่คือความเสี่ยงในอนาคตที่เราต้องเจอระเบิดวิกฤตหนี้อเมริกา hyperinflation ที่มันจะเอฟเฟกกับเศรษฐกิจทั้งโลก
คือกรณีอเมริกาอาจจะไม่ hyper แต่ว่าประเทศที่เป็นเจ้าหนี้อเมริกาคุณพึงสังวรเอาไว้เถอะ
ค่ะ
ว่าคุณจะโดน haircut
มุ่งสู่ หนึ่งล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ จุด ที่สุดของวิกฤตคืออะไรคะ อเมริกาเบี้ยวหนี้
เอ่อ <coughs> ก็มีความเป็นไปได้จริงไหม แต่ส่วนใหญ่การเบี้ยวหนี้เนี่ยเราจะเบี้ยวหนี้แบบสีข้างเข้าถูนิดนึงคือเราจะเบี้ยวหนี้ด้วยการทำให้เกิดเงินเฟ้อ ทำให้ค่าเงินตกของเราอ่อนลงไป
ค่ะ
ครับคือ something has to give นะครับถ้าไม่ลดถ้าไม่ลดรายจ่ายอย่างที่ว่า ครับหรือเศรษฐกิจไม่โตดีมหัศจรรย์อย่างที่ว่า อีกอันหนึ่งก็คือดอลลาร์ต้องอ่อนค่าลงไปเยอะๆจริงไหม ต้องอ่อนค่าไปเยอะๆ คือต้องมีเงินเฟ้อสูงมากทำให้ดอลลาร์อ่อนค่า เพราะว่าเวลาที่เงินเวลาที่มันมีเงินเฟ้อเนี่ยมันคือทำให้ มูลค่าจริงของหนี้ มันลดลงอ่ะอย่างสมมติว่าผมเป็นหนี้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
แล้วปีหน้าเงินเฟ้อ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่ากำลังซื้อหนึ่งร้อยบาทในปีหน้ามันเหลือเก้าสิบบาท
ค่ะ
ถ้าเงินเฟ้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสักสิบปีไอ้ร้อยบาทที่ผมเป็นหนี้ตรงเนี้ยมันจะเหลือ แทบจะมีค่าแค่ประมาณสักสิบกว่าบาทเท่านั้นเองจริงไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้น วิธีที่จะ แก้ปัญหาหนี้ ของลูกหนี้ ก็คือให้เกิดเงินเฟ้อ คราวนี้ลูกหนี้คนนี้เขาทำได้เพราะเขาเป็นคนพิมพ์เงิน ออกไปให้โลกใช้ เขาพิมพ์เยอะๆได้ นะครับเขาพิมพ์เยอะๆได้แล้วประวัติศาสตร์มันมีอยู่แล้ว คุณกีตาร์รู้ไหมว่าวันแรกที่เอาดอลลาร์ไป peg กับทองตอนที่ประชุม ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย นะครับประชุมกับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย แล้วก็ตั้งระบบการระบบการเงินโลกขึ้นมาแรกเนี่ย เขาผูกเงินดอลลาร์ไว้หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบห้าเหรียญ ไอ้โทษหนึ่งทองหนึ่งออนซ์เท่ากับสามสิบห้าเหรียญตอนนี้ทองราคาเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ โอ้โห สามพันสามสามพันสี่ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่แหละคือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อให้เห็นจากการที่ว่า ราคาทองเทียบเป็นดอลลาร์เนี่ย เงินดอลลาร์มันอ่อนค่ามาประมาณเก้าเท่าใช่ไหมเก้า เก้าร้อยเท่าที่โทษเก้าสิบเท่าครับ จากสามสิบห้าเหรียญมาเป็น สามพัน ครับ
งั้นดังนั้นสิ่งที่จะเชื่อมโยงกันไปด้วยก็คือค่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมคะที่อาจารย์พูดถึงว่านี่แหละก็จะเป็นจุดที่ มีนัยสำคัญกับระบบเศรษฐกิจของอเมริกา ระบบการค้าโลก คือถ้า ภาพของความจำเป็นที่ต้องทำให้ดอลลาร์อ่อนขนาดนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นผลดี แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยดอลลาร์ก็ถูกมองเหมือนกันว่าเขาอ่อนค่าลงมาจากความเสื่อมศรัทธาต่างหากหรือว่าความไม่เชื่อมั่นกับอเมริกาที่เกิดปรากฏการณ์ de-dollarization sell America ในช่วงที่ผ่านมา อาจารย์มองอนาคตของดอลลาร์ยังไงคะ
โอ้ยยังยังไม่ได้เริ่มเลยที่คุณว่า de-dollarization กับกับ Sell America ยังไม่เกิดขึ้นเลย
ค่ะ นี่ยังไม่เกิดเหรอคะ
ยังไม่เกิดเลยถ้าถ้าเกิดนี่มันจะหนักกว่านี้เยอะฮะนี่นี่มันเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะทวีความรุนแรงขึ้นไป ทีละนิดทีละนิดแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับมันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่อย่างนี้ มันจะอย่างนี้แล้วจะมีแบบ tipping point แล้วเป็นอย่างนี้ไงครับ
ค่ะ
คือปัญหาจะเป็นอย่างนี้ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงเนี่ยมันจะอ่อนแบบนี้ แล้ววันหนึ่งมันจะ tipping point จะเป็นแบบนี้ครับ
จะไม่ใช่ค่อยๆอ่อน
มันจะไม่ค่อยคือเราไม่รู้ว่าไอ้ tipping point อยู่ตรงไหนในฐานะนักเศรษฐศาสตร์เราไม่รู้ว่า
ค่ะ
tipping point แต่เรารู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเดินไปสู่ tipping point แต่ผมไม่รู้จริงๆว่า tipping point เนี่ยจะเป็นวันไหนตอนไหน นะครับ
ค่ะจะสอดคล้องกันกับ ปัญหาหนี้ที่อาจารย์มองไว้ไหมคะ
ด้วยกันเลยมันจะไปด้วยกันเลยครับ
ระยะเวลานั้น ค่ะ
ยิ่งเวลาผ่านไปอเมริกาแก้ปัญหาหนี้สาธารณะไม่ได้
ค่ะ
ยิ่งอเมริกาคุม การขาดดุลงบประมาณไม่ได้ มันมันจะตัวถมปัญหาให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนอยู่มาวันหนึ่ง จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย มันจะมี tipping point คือคือเศรษฐกิจเอ้เศรษฐกิจจริงมันจะไม่ค่อยๆเป็นอย่างนี้แล้วเราคาดการณ์ได้หรอกไม่มีหรอกมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะดึงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นอาจารย์มองเอ่อมองโครงสร้างของดอลลาร์ตอนนี้นะคะปัญหามันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้ามันจะไปสู่จุดนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบกับระบบการเงินโลกยังไงคะ
คือมันกระทบสิว่าพวกพวกถึงจุดหนึ่งพวกเราทุกคนจะเหมือนกับบอกว่าโอเคดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่ แต่ตอนที่บอกว่าไม่ใช่แล้วเราเราเราอยากขายเนี่ยมันจะมีคนซื้อเหรอ มันถึงมันถึงจะมีปัญหาไงครับ วันนั้นเนี่ยต้องถามว่าใครจะซื้อดอลลาร์มากกว่ามั้ง นะครับ แต่ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับอันนี้แล้วก็อยากให้อเมริกาเขาสามารถจะปรับตัวให้ได้ ทั้งในเชิงของทำให้เศรษฐกิจโตดีขึ้นทำให้ลดการขาดดุลงบประมาณนะครับ แล้วก็คุมเงินเฟ้อทำให้เกิดความมั่นใจของประเทศคู่ค้าต่างๆแต่ตอนนี้เราไปอยู่ในระบบที่เราใช้ดอลลาร์เราเราพึ่งพาเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลัก แต่เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะรองรับไม่ได้ แล้วดูท่าทางรัฐบาลอเมริกาไม่อยากจะรองรับไม่อยากจะเป็นรับภารกิจอันนี้ด้วย ครับ
ค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันก็ยังไม่ได้ดูมองเห็นว่าสกุลไหนจะมาแทนดอลลาร์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับนี่คือข้อดีที่สุดสำหรับอเมริกา
ค่ะ
ว่ายังไม่มี ใครมายอมรับภาระอันนี้เพราะภาระอันนี้เป็นภาระที่หนักหน่วงเป็นภาระที่ประเทศนั้นๆจะต้องไม่เข้าไปแทรกแซงในค่าเงินตัวเองประเทศนั้นๆต้องไม่มีกฎเกณฑ์ห้ามอะไรเลยอย่างเช่นกรณีจีนเขาเคยมีการห้ามนำเงินออกไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณจะเป็นเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยมันจะต้องสามารถแลกเปลี่ยนเงินได้
ค่ะ
โดยเสรีไม่มีเงื่อนไข และตลาดเงินตลาดทุนจะต้องมีความลึกมากและต้องมีขนาดใหญ่มากซึ่งตอนนี้ไม่มีใคร อยู่ในจุดนั้นเลยไม่มีเงินสกุลไหนอยู่ในจุดนั้นเลยฉะนั้น โชคดี ของอเมริกา
ค่ะ
ที่ตอนนี้ มันไม่มี อเมริกาเขาพูดติดตลกว่าเหมือนกับว่า เป็นเป็นกางเกงในที่สะอาดที่สุดนะครับ เขาจะพูดอย่างนั้นนะ
ค่ะ แสดงว่าคือเป็นสกุลหลักของโลกเนี่ยก็จะต้องรับภาระหนักเหมือนกันในการที่จะแลกมากับการเป็นประเทศที่เป็นเจ้าของสกุลเงินสำคัญของโลก
คือการเป็นการเป็นเงินเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยกลายว่าคุณใช้จ่ายเกินตัวได้นั่นคือข้อดี
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือคุณต้องพยายามอย่าใช้จ่ายเกินตัวจนเกินไปจนกระทั่งความเชื่อมั่นใน
ค่ะ
เศรษฐกิจของคุณในการบริหารประเทศของคุณเนี่ยทำให้เรา รับไม่ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของเงินสกุลหลักของโลกนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือถ้าบอกว่าดอลลาร์อาจจะเสื่อมหรือว่า หรือว่าล่มสลายลงไปในสักวันหนึ่งนะคะ มันเห็นสัญญาณของความอ่อนแอในเสาไหนคะอาจารย์ที่มันจะเห็นว่าอนาคตเขาจะมีปัญหา
เห็นแล้วนี่ไงครับที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย นี่คือปัญหาหลักเลยเพราะว่าเวลาประเทศ รัฐบาลขาดดุลงบประมาณมากๆแล้วเป็นหนี้เยอะๆแล้วรัฐบาลจะใช้หนี้ไม่ค่อยได้เนี่ย ในที่สุดแล้วแบงก์ชาติจะถูกกดดันให้ทำให้เกิดเงินเฟ้อเพราะเงินเฟ้อคือการลดหนี้ จริงไหมครับ การสร้างเงินเฟ้อคือการลดหนี้ การสร้างเงินเฟ้อคือการลดหนี้ทุกประเทศที่มีวิกฤต สังเกตนะไม่ว่าจะประเทศลาตินอเมริกาประเทศอะไรต่างๆเนี่ย สังเกตนะครับมันจะจบด้วย hyperinflation เห็นป่ะ อันนั้นคือการ inflate away the debt
ค่ะ
ใช่ไหมคือ
อืม
ผมแก้ปัญหาด้วยการลดมูลค่าจริงของหนี้ในอดีตเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาไอ้ที่ที่บอกว่าเงินเฟ้อเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เพื่ออย่างนั้นไม่ใช่เหรอ นะครับ
แต่ก็จะเป็นจุดจบเสมอถูกไหมคะ
ฉะนั้น ก็สังเกตไหมล่ะเป็นจุดจบจะเป็นมักจะจบประมาณนี้เสมอเลยครับ ก็คือวิธี default โดยไม่ได้ต้อง default อย่างเป็นในเชิงในในในทางกฎหมายแต่
ค่ะ ค่ะ
default ในเชิงไปลด มูลค่าจริงของหนี้ในอดีตครับ
ค่ะ แต่ก็เป็นการลดมูลค่าของเงินไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ใช่ก็คือพูดง่ายๆคนที่เป็นเจ้าหนี้อ่ะคุณโดน haircut จริงป่ะนี่คือ haircut เจ้าหนี้ง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
haircut เจ้าหนี้ครับ ครับ
ดังนั้นนี่คือความเสี่ยงในอนาคตที่เราต้องเจอระเบิดวิกฤตหนี้อเมริกา hyperinflation ที่มันจะเอฟเฟกต์กับเศรษฐกิจทั้งโลก
คือกรณีอเมริกาอาจจะไม่ hyper แต่ว่าประเทศที่เป็นเจ้าหนี้อเมริกาคุณพึงสังวรเอาไว้เถอะ
ค่ะ
ว่าคุณจะโดน haircut เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งอันนี้สำหรับผมเนี่ยมันสำคัญนะครับประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่เป็นเจ้าหนี้อเมริกาเพราะเราถือทุนสำรอง
ค่ะ
เยอะมากที่เป็นดอลลาร์
ค่ะ
เราต้องคิดเหมือนกันว่าโอเคแล้ว อย่าไปนึกว่าไอ้ทุนสำรองดีใจมากเลยโอ้โหเรามีทุนสำรองเยอะมากดีมากต้องกอดเอาไว้ห้ามแต่ห้ามทำอะไรเลย
ค่ะ
คิดดูให้ดีเหมือนกันว่าทุนสำรองที่เป็นดอลลาร์กว่าครึ่ง เราจะบริหารจัดการยังไงครับ
ค่ะ และไม่ใช่เพียงแค่เราด้วยถูกไหมคะอาจารย์นี่คือทั้งโลกนะ
ใช่ทุกทั้งโลกใช่ทั้งโลกเลยครับทั้งโลกเลยครับ
ค่ะ
ทั้งโลกเลยครับก็ก็ตัวเลขตัวเลขมันมีอยู่ไงครับว่าตอนนี้ต่างชาติเนี่ยถือ
ค่ะ
ถือ พันธบัตรรัฐบาลอเมริกาแค่พันธบัตรนะครับแค่พันธบัตรรัฐบาลอเมริกามันแปด
ค่ะ
แปดจุดห้าล้านล้านแล้วก็ถือ ยู เอส ดอลลาร์อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็คงสมมติว่าอีกก็ใกล้ๆนั้นน่ะอีกสมมติว่าครึ่งหนึ่งของนั้นผมว่าต่างชาติเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้อเมริกาอยู่บวกถือดอลลาร์ด้วยน่าจะสิบกว่าล้านล้านนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ